XTAP เนี่ยเขาจะวัดค่ารวดเดียวเลย 8 ค่า ใช้เวลา 60 วิเพียงแตะด้านข้างทำงานทีเดียววัดได้ 8 ค่า กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว Huawei Watch 5 ท็อปสุดของหัวเว่ยแล้วใน
สวัสดีครับ
smart watch ตอนนี้สามารถ stand alone ใส่ eSIM โทรได้ แต่อย่าโทรหาคนหลายใจก็พอนะฮะ
อ่า
รุ่นนี้เนี่ยสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เหมือนตัวอื่นในตลาดนั่นแหละ เอาขึ้นมาให้ดูว่ามันสามารถใช้แอปพลิเคชัน Seamless กับอุปกรณ์ของคุณไหม หรือว่าแอปไหนที่คุณยังใช้ smart watch แอปนี้อยู่ หรือว่าแอปไหนที่มันสามารถทดแทนได้ในแอปพลิเคชันที่คุณโหลดจากภายนอกเข้ามา
ครับ
แต่ปกติแล้วเนี่ยหัวเว่ยเขาจะมีแอปของเขาใช้งานทดแทนได้ อยากจะใช้งานวัดแคลอรี่ Stay Fit เขามีมาให้ คือใส่ลงมาในนี้เลย
อ่า
ซึ่งแคลอรี่เขาค่อนข้างแม่น สามารถตั้งเอาไว้ได้ด้วยนะ ว่าสมมติว่าคุณอาจจะลืมใส่ คุณตั้งเอาไว้เลยว่าตอนเช้ากี่แคล ให้มันคำนวณเอาไว้เลย
ครับ
แล้วคำนวณรายวันก็จะมาลดกับสุขภาพร่างกายรายวันว่าลดไปกี่แคลอะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าเราจะมาใส่เองก็ได้ อันนี้กินทุเรียนไปหมาล่าไปใช่ไหม
ครับ
ซึ่งมันละเอียดมาก add เองก็ได้ รุ่นนี้เนี่ยจะวางขายทั้งหมดเนี่ย3สีด้วยกัน สีที่อยู่ในมือเรานี่ก็คือสีดำ จะใช้วัสดุเป็นสแตนเลส 316L น้ำหนักประมาณ 63 กรัม ซึ่งก็จะหนักกว่ารุ่นที่ใช้ไทเทเนียมอลลอย ก็คือสีม่วงกับสีเงินอยู่ประมาณ
ครับ
5 กรัม รุ่นนั้นเนี่ยหนักประมาณ 58 กรัม ซึ่งก็จะมีแบบ 42 มิลด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นมาครับ สีตามนี้นู่นนี่นั่นตามนี้ดูในเว็บได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวการใช้ประจำวันของเราเทียบกับกราฟเทียบกับเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำจริงๆของมัน แต่เราจะเทียบจริงๆก็คือการใช้งานหลักๆไลฟ์สไตล์ของเรามากกว่านะครับคือถ้าเกิดว่าคุณดูสื่ออื่นเนี่ยอาจจะมีแบบเป็นทางวิทยาศาสตร์ไปเลย
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้อ้างอิงจากการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งอย่างที่บอกว่าหัวเว่ยเนี่ยอันดับหนึ่งในประเทศไทยที่เป็น wearable อย่างนี้ทำไมถึงได้อันดับหนึ่งก็มันเหมาะไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนไทยไง ไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆ ไม่ต้องโฟกัสมันบ่อยๆ
อ่า
มันทำให้การวัดโดยรวมมันแม่น พอทีนี้ถ้ามันวัดแม่นแต่มันต้องชาร์จบ่อย มันก็ไม่ได้
ครับ
แล้วตัวหัวเว่ยตัวนี้ครับใส่เซ็นเซอร์อะไรมาค่อนข้างเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเอาขึ้นมาตามนี้นะครับ แต่หลักๆของเขาเนี่ยมันจะมีข้างๆเครื่องครับเขาเรียกว่า X-Trap นะครับ
X-Trap
X-Trap เนี่ยเขาจะวัดค่ารวดเดียวเลย 8 ค่า ซึ่งในตลาดเนี่ยเยอะที่สุดกี่ค่า
7ครับ
7 ค่าคือแบรนด์อะไร
วันพัดวอช3
แต่ว่าแม่นไม่แม่นไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีแบรนด์อย่างอื่นอย่างเช่น
ครับ
Amazfit แล้วก็จะมีแบรนด์อื่นๆอีกเยอะแยะ
ครับผม
ซึ่งถ้าเราจะวัดค่าทีเดียวเนี่ยมันมีน้อยในตลาด ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดจะวัด SpO2 วัดคลื่นหัวใจนู่นนี่นั่น คุณต้องวัดทีละอันเสียเวลามาก
ใช่
ตัวนี้ใช้เวลา 60 วิเพียงแตะด้านข้าง แล้วจากการวิจัยมา ซึ่งเราค้นคว้าและวิจัยของเราอีก คือผมค่อนข้างซีเรียสมากเรื่องนี้นะครับ คือการที่เราใช้นิ้วมือเนี่ยในการวัดกับเซ็นเซอร์ด้านข้างเนี่ยมันให้ผลดีกว่าวัดที่ข้อมือแบบนี้
ครับ
เพราะว่ามันมีเส้นเลือดฝอยที่เยอะ พวกตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันทำปฏิกิริยาได้ดีกว่า ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นการเพิ่ม cost ออกมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งโดยปกติทั่วไปเขาก็ตัดตัวนี้ทิ้งใช่ไหมเขาก็ใช้ตัวนี้วัดเอาอย่างเดียว
ใช่
ก็ใช้เซ็นเซอร์แม่นๆเลย
ครับ
ตัวนี้หัวเว่ยก็ทำอัลกอริทึม อ้างอิงจาก Research and Developer ของเขามานะครับ จากมหาวิทยาลัย lab ต่างๆทำให้ใส่มาในเซ็นเซอร์ตัวนี้
ครับ
ซึ่งอันนี้ดีมาก เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าดียังไง ค่า SpO2 นะครับ จากการที่เราทดลองมา 2 ใน 3 ใกล้เคียงมาก บวกลบ 1%เท่านั้น เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยนะ ที่เราสรุปไม่ใช่แค่ของเราด้วย เราสรุปมาจากยูทูบเบอร์แหล่งอื่น และการวิจัยค้นคว้าเทียบกับเครื่องหนีบนิ้วมือ
อ่า
บวกลบประมาณ 1%ตรงนี้
อืมน้อยมาก
นะครับ ค่า HRV ในรุ่นนี้นะครับแม่นมาก คือสามารถที่จะใช้เพื่อวัดสุขภาพของเราในรายวันได้แล้ว
ครับ
แต่ไม่ได้ไปวัดอุปกรณ์ทางแพทย์นะครับ คือดอกจันไว้ก่อน แต่แม่น คือถือว่าดีมากในราคาเท่านี้แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้รองรับ 5 ATM
ครับ
บวก IP69 นะครับ คือมีโหมดกันน้ำนะครับ กันน้ำลึก 40 เมตรตามที่เขาเคลมมานะ
40
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ไป test ให้ดูนะนำน้ำนะครับ ใช้งานได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 4.5 วัน
ครับ
แต่ว่าเทียบกับไลฟ์สไตล์ผมประมาณ 5 วัน ผมไปนอนมาเมื่อคืนเนี่ยลดไป 12%ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ5โมงแล้ว
ครับ
ก็ประมาณสัก 4.5 ก็ตามที่เขาเคลมนั่นแหละ แต่ถ้าหมดประหยัดพลังงานก็ 11 วัน ถือว่าอึดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นนาฬิกาที่
ครับ
standalone โทรได้ โหลดแอปได้เนี่ย ปกติ 2 วัน 3 วัน ถูกไหมแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่
ว่าเขาจับทีแค่ไหนแล้วไปตั้งอะไรยังไงนะครับ แต่ว่านี่คือ default เดิมๆเนาะ รองรับการโทร อินเทอร์เน็ต ส่งข้อความ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android Android เนี่ยจะใช้ 9.0 ขึ้นมา iOS เนี่ยจะเป็น 13 ขึ้นไป ทำไมต้องขึ้นมาขึ้นไป แล้วก็ตัวนี้รองรับ Wireless Super Charge ด้วยเป็น Gen 2 แต่ว่ามันจะไม่รองรับการ
ครับ
reverse จากฝาหลัง แต่ว่าตัวนี้ก็ได้แบบนานมาก ทีนี้เนี่ยเอาเรื่องรูปทรงก่อนนะครับ รูปทรงเนี่ยขอบ bezel มันชิดมาก แล้วก็ขอบเครื่องเนี่ยมันบางมากๆถ้าเราใช้ผสมผสานกับธีม
ใช่
dark ของหัวเว่ยที่เขาให้มาเห็นไหมมันจะมีความที่แบบว่ามันเหมือนว่ามันบางเป็นกระจกชิ้นเดียวเต็มหน้าจอไปเลย ซึ่งมันดูหรูดีนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดการนอนหลับให้คุณดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีขอบจออยู่นิดนึง แต่ว่ามันจะมีการโค้งแบบนี้ ซึ่งการโค้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัว GT5 Pro GT5 Pro เนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆ คือหน้าปัดมันจะมีความโค้งนิดๆ มันให้ feel เหมือนโทรศัพท์จอโค้ง 2.5D เล็กๆอ่ะคือปัดได้ดี
ครับ
ปัดได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มันจะมี Smart Gesture เวลาเรารับสายเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ในนี้ ก็คือ gesture นิ้วเงี้ยนะครับใช้นิ้วชัตเตอร์ระยะไกล
ครับ
การควบคุมการปลุกควบคุมเสียงพวกนี้ แล้วก็มี SOS ฉุกเฉินนะครับก็คืออะไรมันจะเป็นการโทรแบบฉุกเฉิน เพราะว่าถ้าเกิดมันตรวจจับการล้มได้ มันก็จะโทรไปหาเบอร์ฉุกเฉิน แต่เราอย่าเป็นเบอร์ของคนหลายใจก็พอ
ไว้ใจ
แล้วก็คุณดูหน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักเนี่ยสามารถเป็น shortcut นะครับ กดเข้าไปตรงไหนก็ได้เห็นไหมเนี่ยแล้วก็ถ้าปัดไปด้านข้างครับเขาจะมี shortcut เยอะๆเลย
ครับ
ตัวนี้สามารถที่จะ custom ได้แบบนี้ เพิ่มก็ได้แก้ไขก็ได้นะครับ คุณจะเอาแก้ไขตรงไหนนะครับ แก้ไขแค่เปอร์เซ็นต์แบบเนี่ยเป็นอะไร แก้ได้หมดเห็นไหมแล้วก็เนี่ยหน้าที่ 2 ก็จะเป็นโหมดการออกกำลังกาย มีระยะทางบอก มีกราฟบอกนะครับนู่นนี่นั่น อันที่4นี่เป็น map สภาพอากาศต่างๆนะครับ มีก้าวจำนวนกี่ก้าวโทรศัพท์ สมมุติว่าเราวิ่งกลางแจ้งเราก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ มันจะมี map นำทางเป็น Petal โทรหาคนก็ได้นะครับแต่จะโทรหาคนหลายใจอย่างที่บอกนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีก้าวเดินอะไรบอกเนี่ย เวลาเราไปเดินกลางแจ้งอะไรเงี้ยนะก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับ เวลาฟื้นตัวเนี่ยเป็น SpO2 นะครับเป็นดอก clover นะครับในการวัดสุขภาพโดยรวม ผมชอบตรงที่มันเป็น shortcut ทุกหน้าทำให้เวลาเราหาแอปอะเราสามารถ custom มัน สมมติว่าเราจะเอาวิ่งตรงเนี้ยเราก็เอานี้เป็น 9 เอานี้เป็นอะไรได้ เราดูหน้าเดียวแล้วมันจบ
ครับ
ที่สำคัญหัวเว่ยอ่ะพัฒนามาหลังๆ คือมันให้ดูเป็น standalone คือดูทีเดียวแล้วมันจบอย่างเช่นการนอน ผมจะให้ดูการนอนในแบรนด์อื่นๆเนี่ยมันจะมีการนอนที่แบบทำการนอนมาแต่ว่าไม่ได้ละเอียดใช่ป่ะหัวเว่ยเนี่ยมีทั้งกราฟแบบนี้ให้ดูครับแล้วถ้าคุณเลื่อนมาข้างล่างครับจะมี
ครับ
HR เฉลี่ยนะครับ heart rate แล้วก็ HRV นะครับใน SpO2 เฉลี่ยนะครับอัตราการหายใจเฉลี่ยมีหมดเลยงีบหลับตอนไหนนู่นนี่นั่นนะครับเห็นไหมหลับลึกเท่าไหร่เนี่ยมีบอกละเอียดไม่ต้องไปกดดูโทรศัพท์ ถ้าไม่มีโทรศัพท์อยู่กับมันกดดูได้เลยเนี่ยแล้วก็เป็นกราฟมาอย่างนี้นะครับกี่ชั่วโมงนู่นนี่นั่นนอนไปนะครับมาสามารถดู standalone มันได้เนี่ยอันนี้อย่างเป็นสภาพอากาศใช่ไหมเดี๋ยวเป็นความสว่าง 71เนี่ยข้างขึ้นเท่าไหร่อีก 4 วันเนี่ยดวงจันทร์ขึ้นอีก 22 ชั่วโมงใช่ไหมแต่อาทิตย์ตกเวลาไหนในอีก 2 ชั่วโมงเนี่ยอาทิตย์จะตกแล้วเขาก็จะบอกแบบนี้ละเอียดเลยเนี่ยลมระดับเท่าไหร่ความชื้นเป็นเลขชี้มาตรงนี้เนี่ยแล้วก็อันนี้ดัชนีรังสี UV อันนี้คือผมชอบมากเรามาดูคร่าวๆอย่างนี้ได้เฮ้ยวันนี้ฝนตกกี่องศาตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างใส่ได้สบายแหละมันอาจจะไม่ได้เบาเท่า GT 4 Pro
ครับ
ตัวนั้นเบากว่าตัวนี้มันต้องใส่เซ็นเซอร์เยอะกว่า
ใช่
นู่นนี่นั่นเยอะกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราหมุนตรงเม็ดมะยมขึ้นมาใช่ไหมจะเป็นการแจ้งเตือนใช่ป่ะรุ่นนี้สามารถพิมพ์ตอบได้
ครับ
นี่พิมพ์ตอบไปเลยนะครับจะตอบเป็นที่เรา preset ไว้ก็ได้ตกลงไม่อะไรเงี้ยหรือว่าเป็น emotion หรือเราจะพิมพ์ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับมันจะเป็นคีย์บอร์ดแบบนี้ เฮ้ยนิ้วพี่ใหญ่พี่กดโดนได้ไง
มันแม่นไงพี่
หรือว่าเราจะเปลี่ยนภาษาก็ได้เนี่ยเราก็ add on ภาษาเข้าไป ก็สามารถพิมพ์ตอบได้นะครับอ่ะเรามาดูการโหลดแอปโหลดแอปที่
ครับ
App Gallery กดเข้าไป เดี๋ยวเราเอารายชื่อแอปกับตัวนี้ขึ้นมาให้หมดเลยนะครับเนี่ย DJI เนี่ยแอปที่เขาทำนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้หมดเลย แล้วก็เนี่ยไง Stay Fit ที่บอกนับแคลอรี่คลื่นไฟฟ้าหัวใจอุณหภูมิผิวหนังวัดได้นะครับ ตอนนอนมันก็วัดให้นะ แล้วก็ที่สำคัญ Bi Cover สุขภาพโดยรวมนะครับ
ครับ
การฝึกหายใจแล้วก็การวัดความเครียด ตัวนี้คือจุดเด่นของหัวเว่ยเลย
ครับ
วัดความเครียดได้ทั้งวันนะ มันจะวัดเราตลอด สมมุติว่าเราทะเลาะกับแฟน แล้วบอกว่าเราไม่ได้หงุดหงิด แล้วมันบอกเราหงุดหงิดอะไหนมึงเอานาฬิกามาดูเลย พอนาฬิกาเปิดเข้ามา นั่นไงมึงหงุดหงิด
โดน
นั่นไง เราก็ได้รู้ได้ว่าเราหงุดหงิดจริงๆเนี่ยเห็นปะสุขภาพทางอารมณ์เนี่ยเห็นไหม
<laughs> ครับ
เขาจะวัดตลอดเลยนะครับเนี่ยเป็นกราฟค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ะมาดูครับ Glance Health ตรงนี้ครับ นี่กดเข้าไป นี่มันคือจะวัด 8 ค่าสุขภาพ
ใช่ครับ
กดเข้ามาเนี่ยเราจะเป็นการตรวจวัด มันจะมีการบันทึกเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เขาจะบอกอะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ย Extra Multi Sensing หรือว่าเซนเซอร์แถบด้านข้างที่เราใช้นิ้วชี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
กดลงไปเขารองรับได้ 10 ระดับในการกด มันทำงานคือใช้เวลาเพียง 3 วินาที แตะบวกอีก 60 วินาทีวัด ก็จะได้ผลลัพธ์รวดเร็วและแม่นยำนะครับ แค่ 60 วิ ถ้าเราวัดแยกอ่ะกว่าจะได้แต่ละค่าถูกไหมบางอันเนี่ยค่าแค่อัตราการเต้นหัวใจก็
ใช่ ครับ
45 วิแล้ว แล้วก็รองรับการแสดงกราฟย้อนหลัง คือสามารถเปิดในหัวเว่ยแอปได้อ่ะมาดูเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดจากหัวเว่ย Glance ตรงนี้นะครับอ่ะมาดูที่นาฬิกาก่อน นาฬิกาเนี่ยเขาจะโชว์อะไรบ้าง ตัวนี้เราวัดเพิ่งวัดไปตอนบ่าย2:30 ไม่มีการผิดปกตินะ 8 รายการเนี่ยสำเร็จ 8 รายการไม่พบอาการผิดปกติแต่อย่างใด ค่าวันวัดครบมันก็จะขึ้นว่าไม่ผิดปกติถูกไหมทีนี้เราจะได้อะไรก็คือ 1 มีอัตราการเต้นหัวใจเฉลี่ยนะ
ครับ
81 BPM นะครับ HRV 22 มิลลิวินาทีนะครับ SpO2 เนี่ย 99% ก็ถือว่าปกติ ตัวนี้เนี่ยถือว่าแม่นมากนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า 2 ใน 3 บวกลบแค่ 1%เท่านั้น
ใช่
กับไอ้เครื่องหนีบนิ้วอะที่พยาบาลเขาชอบหนีบให้เราถูกไหมนั่นแหละ
ใช่ใช่
ถ้าพยาบาลน่ารักหน่อยก็ขอหนีบบ่อยๆนะครับ อุณหภูมิผิวหนังเนี่ย 30.7 ความเครียดปกติไม่เครียดเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่หิวเยอะ อันนี้คืออารมณ์ดีคลื่นไฟฟ้าหัวใจ จังหวะไซนัสสามารถวัดไซนัสได้ ต่อไปเนี่ยการเรียนรู้การหายใจขณะหลับเนี่ยไม่มีความผิดปกตินะครับ ไม่พบสัญญาณที่ชัดเจนในการหายใจแบบหยุดชะงักจังหวะหลับอ่ะ ตัวนี้ตรวจจับได้นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะกดเปิดมาที่โทรศัพท์ครับ โอเค นี่คือ Health Glance มันจะบอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีกราฟให้ดูด้วยนะครับนี่มีกราฟเป็นจังหวะไซนัสเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการรับรู้หายใจขณะหลับเนี่ยเรากดเข้าไปดูครับ ไม่มีความผิดปกตินะครับ มันก็จะมีกราฟมาให้ดูแบบนี้เลย ซึ่ง 8 ค่า อันนี้ถือว่าดีมาก ในตลาดเนี่ยอย่างที่บอก
ครับ
มีอันนึงคือ 7 ถูกปะแต่นี้เยอะสุด ทีนี้เนี่ยจากการที่เราวัดคลาดเคลื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เอาจากหลายสำนักมาให้คุณดูเลย ผมรวมมาให้หมดแล้ว HRV เนี่ยเป็น millisecond ค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่บวกลบ 3-5 millisecond SpO2 เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ บวกลบ 1-2% 2%นี่คือค่าสูงสุดแล้วที่เพี้ยน แต่ส่วนมากที่ผมที่เจอประมาณ 1% Skin temp ครับ บวกลบ 0.3 องศาครับ
โอ้โห
ค่อนข้างแม่นนะครับ Emotion บวก Stress นะครับ คือความเครียดพวกนี้หรือว่าระดับอารมณ์เนี่ย
ครับ
บวกลบ1จากระดับความเป็นจริง คือจริงๆ อย่างที่ผมบอกว่ามันก็ใช้เปรียบเทียบได้อะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอย่าเทียบกับเครื่องมือวัดทางการแพทย์นะครับแต่ว่าเราปรับเทียบวันนึงเนี่ยสุขภาพเราได้แค่ไหนเราประเมินได้
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเราจะใช้ X-Trap เนี่ยหรือว่าไอเซ็นเซอร์ข้างๆแล้วเราแตะเพื่อให้มันวัดสุขภาพ 8 อย่างเนี่ยเราใช้เวลาไหนบ้างนะครับ สมมุติว่าก่อนนอนเวลา4ทุ่มอย่างเงี้ยก่อนนอนเนี่ยเราก็จะวัดได้ใช่ไหม HRV เราอยู่ที่กี่ ms ถูกไหม SpO2 กี่เปอร์เซ็นต์อุณหภูมิผิวเท่าไหร่ Emotion ก็คืออารมณ์ หลังประชุมเนี่ยเครียดๆใช่ไหม
ครับ
เราก็วัดได้อีกทีหนึ่ง Emotion เนี่ยเราอาจจะเป็น high stress ก็คือเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาอะไรที่แก้เครียดอย่างญี่ปุ่นเขาจะมีปาจาน
ใช่ อ่า <laughs>
เรื่องงานเสร็จลงมาปาจานเนี่ยแก้เครียดอย่างเงี้ยมันสำคัญนะคุณผู้ชมอารมณ์เนี่ยสำคัญมากนะครับ
เออ
แล้วก็แตะเวลาเราออกกำลังกาย cardio เสร็จเนี่ยเราก็แตะว่าสุขภาพนะครับ สรุป X-Tap Multi Sensing นะครับ ดียังไง 1. ทำงานทีเดียววัดได้
ครับ
8 ค่า แล้วมีความแม่นยำสูงด้วยนะครับ แล้วก็ 2 คือมันวัดแม่นมากกว่าการที่เราใส่ข้อมือ
ใช่ครับ
3 คือใช้เวลาน้อย 3 วิแตะวัดอีก
อ่า
60 วิ
ครับ
จบข้อที่ 4 คือรองรับการแสดงกราฟย้อนหลังในแอป ไอ้ปุ่มเนี้ยเอาตรงๆ smart watch ที่ออกใหม่ล่าสุด ฉะนั้นมันต้องมีดีอยู่แล้ว เอาง่ายว่าถ้าวัดทีเดียว 8 ค่าตัวนี้ดีสุดในตลาดแล้ว เพราะมันมีตัวเดียว
ครับ ใช่
รองลงมาจะเป็น OnePlus 3นะครับ ใกล้เคียงเป็นอันดับที่ 2 นะครับ แล้วก็ Amazfit เนี่ยจะเป็นพอใช้ได้อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะ
ครับ
ในการวัดเพียงครั้งเดียว อย่างที่บอกคือรุ่นใหม่ เซ็นเซอร์ใหม่ อัลกอริทึมใหม่หัวเว่ยเขาพัฒนาเร็ว โอเค ต่อไปเราเอาไปออกกำลังกายมา
ครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เวอร์ชัน demo ยังไม่ได้ใช้เวอร์ชันสมบูรณ์ ฉะนั้นอัตราการเต้นมันยังจะมีแบบเพี้ยนๆอยู่บ้าง
ครับ
ตัวนี้เป็นการวิ่งเหมือนเดิม
ครับ
เริ่มต้นก่อนเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจผมเต้นเกือบ 200 BPM เนี่ยปั๊มเต็มที่
ครับ
คุณจะเห็นกราฟว่ามันตามไม่ทันเห็นไหม อันนี้สรุปง่ายๆนะหัวเว่ยเนี่ยอยู่ที่ 178 นะครับ เครื่องวัดอัตราการเต้นเนี่ย 185 ไปแล้ว ต่างกันประมาณ
ใช่
7 BPM ในขณะที่เราวิ่ง สูงเฉียบพลันแล้วก็อัตราการเต้นหัวใจสูงสุดเนี่ยไม่ถึงแต่ในลูกที่2เนี่ยถึงตรงนี้เนี่ยผมปล่อยหัวใจที่แบบล่วงเร็วๆเลยอยู่ดีก็หยุดแล้วก็เดินอันนี้ผมเว่ยทำได้ดีเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยอยู่ที่186ใช่ไหม Apple Watch กับ Huawei เนี่ยอยู่ที่185 1 ppm ถือว่าแม่นมากนะครับคือคัดแค่บวกลบ1กับเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับอันนี้แล้วผมก็เดินระดับ3กิโลเมตรต่อชั่วโมง6กิโลเมตรต่อชั่วโมง9กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ12กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามลำดับทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยตรงนี้ที่ผมคุมดำให้เนี่ยอันนี้เอาอยู่เห็นปะเห็นไหมว่าค่าที่ต่ำที่สุดเนี่ยบางที
อืม ครับ
Huawei Watch Fit กับสายรัดเนี่ยเท่ากันเลยเห็นไหมกลายเป็น Apple Watch ที่เต้นต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงเดี๋ยวอัตราการเต้นสูงสุดกลางต่ำสุดแล้วก็แคลอรี่ขึ้นมาให้ดูนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะตั้งแจ้งเตือนหัวใจเต้นสูงเฉียบพลันเนี่ยชดเชยตามนี้ได้โอเคต่อไปถ้าเป็นพวก
ครับ
Watch Fit 4 Pro เนี่ยมันจะตามเป็น10กว่าวิแต่เนี่ยคือมันตามทันเว้ยแต่มันก็จะมีจุดที่แบบไม่ทันบ้างอ่ะเดี๋ยวผมมาที่กราฟนี้เอาค่านี้แล้วกัน131 Watch Ultra 147 เครื่องวัด157เห็นไหมว่า Watch Ultra ก็ตามไม่ทันอยู่ดีผมว่ารุ่นเนี้ยทำมาดีกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ป่ะคุณดูลูก6ลูกนะตีกลมๆไอ้ลูกที่2ขึ้นไปถึงลูกที่6อ่ะดูดิ มันเริ่มเกาะกลุ่มอ่ะแล้วคุณดูหัวใจผมเต้น180เกือบทุกดอกนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายยกเวทโดยปกติตามท่า basic ที่มันควรจะเป็นอ่ะหัวใจเต้นสูง180ดูยังได้อยู่นะลุงเนี่ย Apple Watch เนี่ยทะลุไปแล้วแต่ว่า Huawei เนี่ยกับเครื่องวัดยังอยู่เห็นไหมผมถือว่ามันดีที่สุดของ Huawei แล้วอันนี้ผมเอาคร่าวๆนะคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้เลย
ครับ
เดี๋ยวเอาอัตราการเต้นหัวใจขึ้นมาแคลอรี่ขึ้นมาแล้วไปวัดปรับเทียบดูเท่าไหร่
ครับ
นี่คือการออกกำลังกายแบบหักโหมแต่ถ้าวิ่งทั่วไปอะไรพวกนี้แม่นยำพอสมควรถือว่าพอใจโหมดออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราเทียบในราคาเท่านี้อ่ะบางรุ่น80โหมด 90 100 ตัวนี้ให้มาอะไร
ใช่ ใช่ครับ ให้มา100โหมดรวมกับโหมดกอล์ฟอีก20โหมด
ใช่แล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะดำน้ำได้เป็น free dive 40 เมตร
ใช่ครับ
โหลดสนามกอล์ฟ 15,000 สนามแล้วอย่างที่บอกว่าโหมดตีกอล์ฟตัวนี้มันโหดมากมันบอกหลักได้ค่อนข้างแม่นคือคลาดเคลื่อนน้อยบอกทิศทางลมมีโค้ชสอนจับไม้ยังไงตีวงสวิงดีหรือไม่ดีแบบไหน
ใช่ ครับ
มีแคดดี้บอกเอาง่ายๆว่าโหมดกอล์ฟราคานี้โหดมากทีนี้เรามาดูการวัดการนอน
ครับ
การวัดการนอนนี่เรา research หนัก มากมาดูกราฟที่2คือ REM หลับฝัน Apple Watch เนี่ยจะมีค่า REM เนี่ยสูงกว่าเพื่อนอันนี้คือผมเอาจากนาฬิกาผมนะครับ Apple Watch Ultra 2 ผมวัดมาแล้วผมเอามาตีเป็นกราฟให้ดูนี่คือ Apple Watch Ultra
ครับ
เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับ
ครับ
Huawei ให้ดูแล้วก็เทียบกับเครื่องวัดโดยใช้สัดส่วนเอาซึ่ง Huawei Watch สีชมพูมันจะมีความใกล้เคียงถ้าเป็น REM เนี่ยจะใกล้เคียงกับเครื่อง PSG
ครับ
นะครับแต่ถ้าแม่นกว่า Fitbit แล้วก็พอมันเป็นกราฟที่3ครับก็คือการหลับแบบ light เห็นไหมว่ากราฟเนี่ย Huawei Watch เนี่ยมันจะแม่นมากจะเป็นสีชมพูถ้าหลับแบบตื้นอ่ะจะแม่นซึ่งผมมาหลับแบบตื้นบ่อยส่วนหลับลึกครับ
ครับ
Huawei จะเพี้ยนค่อนข้างเยอะสำหรับหลับลึกฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าเราวัดค่า average อ่ะ Fitbit Sense 2 กับไอตัวชาร์จ6อ่ะคืออันดับต้นๆแต่ถ้าเราแบบเราหลับตื้นบ่อยตื่นบ่อยอ่ะ Huawei มันจะแม่นกว่าคุณหลับแบบไหนอ่ะคือสำหรับคนทำงานหนักอ่ะมันสำคัญเว้ยมันจะได้รู้ว่ามันงีบบ่อยเอาไปเก็บระหว่างวัน
ครับ
พอเก็บระหว่างวันเสร็จปุ๊บมันก็จะมาคำนวณให้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมพอเรานอนพออารมณ์เราก็จะดีพออารมณ์ดีปุ๊บคนรักเราก็โอ้โหมาหอมแก้มเราทั้งวัน smart watch แต่ละแบรนด์อ่ะมันทำมาสำหรับคนที่ต่างกันนี่คือกราฟที่ผมลงทำมานะครับเนี่ยเห็นปะมันให้คะแนนพวกนี้ 85 อันนี้ผมนอนมาพร้อมกันเนี่ยเขาก็จะบอกข้อมูลอ้างอิงเนี่ยเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะความต่อเนื่องของการนอนหลับเนี่ยหลับลึก 77 คะแนนแล้วก็จำนวนครั้งที่ตื่นนอนเนี่ย1ครั้งมันก็จะบอกว่าคุณภาพการหายใจ 94 HRV เฉลี่ย 38 มิลลิวินาทีแล้วก็ SpO2 เฉลี่ย 97 ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันแม่นมาก SpO2 เนี่ยรุ่นใหม่ๆของ
ครับ
Huawei เนี่ยไอ้ค่าพวก HRV กับ SpO2 เนี่ยแม่นแล้วมันก็จะมีการรับรู้ทางการหายใจขนาดหลับอีกซึ่งข้อดีของมันอย่างที่บอกอ่ะมันวัดพวก HRV SpO2 พวกนี้ระหว่างนอนได้อัตราการหายใจเฉลี่ยการหยุดหายใจเนี่ยคือจุดที่ดีหัวเว่ยมันวัดโดยรวมได้หมดโอเคที่วันนี้ผมเอาออมมานั่งด้วยเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากจากการที่เราวิจัยแล้วเราก็ทดลองเองจนป่วยฉะนั้นไม่งั้นผมจำข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ได้เพราะผมต้องการเอาการใช้งานจริงๆมาบอกคุณผู้ชม
ครับ
ผมอาจจะเน้นการใช้งานจริงๆของผมมันจะต้องมีทั้งค่าความแม่นยำมีกราฟและการใช้งานจริงๆที่ผสมกันออกมาว่าเฮ้ยมันน่าซื้อแค่ไหนอย่างที่บอกครับตัวนี้ครับประหยัดเวลาเพราะว่ามีเซ็นเซอร์
ครับ
X-Tap ตัวเดียวกดวัดได้เลย8ค่า
ใช่ ครับ
แล้วก็ค่าค่อนข้างแม่นยำผมมองว่าในราคา 15,000 เซ็นเซอร์แบบนี้ให้มาแบบนี้ผมว่าคุ้มหัวเว่ยไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วแล้วก็โหมดก๊อปก็ดีที่สุดมันแม่นคือมันเหมือนแทบจะตีปังย่า
ครับ
มันมีเกรดให้ตีคือแต่ผมแนะนำนิดนึงถ้าเป็นผมนะผมจะไปซื้อแบบสีเงินที่เป็นไทเทเนียมตั้งแต่ 20,000 แล้วก็ข้อพิจารณาหรือข้อเสียมันก็คือมันชาร์จเข้า ecosystem คือมันปล่อยระบบการชาร์จย้อนกลับไม่ได้มันจะต้องพกตัวมันแต่ข้อดีของมันก็คือแบตมันอึดไง 4.5 วันหรือ 5 วันได้ถ้าหมดประหยัด 11 วัน
ครับ
เนี่ยคือแบตอื่นถ้าเป็นรุ่นอื่นที่เรายกตัวอย่างมาเป็นแบบใส่ซิมโทรได้เนี่ย2วัน 3 วันถูกปะแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆมันอาจจะไม่มีแอปพลิเคชันที่เราใช้โดยทั่วไปแต่ว่ามันจะมีแอปพลิเคชันที่มาทดแทนได้อย่าง Stay Fit นับแคลและทุกอย่างอ่ะคุณสามารถ stand alone ในตัวมันได้ครับโทรเล่นเน็ตนู่นนี่นั่นแต่ map อ่ะมันก็จะไม่ใช่แบบ Google Map อะไรจะเป็น Petal Map เนี่ยเวลาเรานำทางอ่ะมันก็ดีนะเพราะว่าเวลาเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถ
อ่าใช่ครับ
search ได้ใช่ไหมว่าไปร้านอาหารร้านกาแฟอะไรเงี้ยพอกดเสร็จมันก็จะมีให้เลือกว่าจะเดินไปหรือจะปั่นจักรยานก็คือเหมือนออกกำลังกายไปในตัวเงี้ยแต่มันต้องอยู่ที่คนที่ชินด้วยอ่ะแล้วก็นอกนั้นอ่ะอย่างการออกกำลังกายอย่างยก
ครับ
weight ที่ผมยกมาครับที่เราทำ Apple Watch ซีรีส์ปกติที่ไม่ใช่ตัวล่าสุดหรือซีรีส์10อ่ะตัวนี้แม่นกว่านะครับการที่หัวใจเต้นสูงเฉียบพลันอันนี้เอาที่เรานะครับวัดการออกกำลังกายจริงๆนะครับสรุปซื้อไหม
ครับ ซื้อครับ
ถ้าใช้ eSIM ผมซื้อแล้วผมจะซื้อตัว Silver คุณลองไปเล่นดูก่อนนะลองไปถามพี่ๆ staff ดูก่อนว่าเฮ้ยมันรองรับแอปที่เรานี้ไหมอันนั้นมันคือจุดสำคัญเลยเราออกกำลังกายเนี่ยกราฟที่มันแสดงมันโชว์อะไรชอบไหมก้าวขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยลองไปดูนะครับแต่สำหรับตัวผมนะครับคุ้มมากแล้วหัวเว่ยมันใช้ได้นานเดี๋ยวรูปสปาร์ตันที่ไปล่าสุดขึ้นมาผมใช้ในการหัวเว่ย
ครับ คุ้ม
GT ครับไปสปาร์ตันมาแล้ว ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่พัง <laughs> นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Guzap Radio present.